อ่ะโอเค วันนี้อาจารย์ไก่จะมาโชว์ การพันเจเนเรเตอร์ แบบสดๆกันเลย
อืม
นี่เอาสเตเตอร์มานี่ เอออันนี้อะไรนะของจากส่วนอะไรของของมอเตอร์ไซค์นะ
ชุด ชุดสตาร์ทของมอเตอร์ไซค์
ชุดสตาร์ทของมอเตอร์ไซค์
เรื่องของเรื่องคือ ไอ้ตัวนั้นผมฟลุก
เออ
เพราะหาอุปกรณ์มาได้แบบฟลุกๆก็เลยจะมาหาอุปกรณ์ที่มันทดแทน
เออ
กันได้
เออ
เออทดแทนกันได้ก็เลยเอามาลองที่มอเตอร์ ไอ้ ไอ้ตัวไดสตาร์ท
ของมอเตอร์ไซค์
ของของมอเตอร์ไซค์เอามาสองอัน
เนี่ย
เอามาทำแกนเข้า
เออสองอันเลยนะ
เออมาทำแกนเข้าแล้วคราวนี้เราก็จะมา
ประกบกัน
เออประกบกันนะประกบกันให้มันอยู่อยู่ข้างในนี้ไอ้ตัวนี้มันหมุนหมุนจากโครงนอก
เออ อ่า
เออเหมือนกันแกนอยู่กับที่
อ่า แกนอยู่กับที่
คือจะหาอะไรที่มาทดแทนตัวนั้น
เออ
เพราะเพราะเพราะแฟนๆบอกเรียกร้องเหลือเกินว่าให้ทำทำให้หน่อย
เออ
ดังนั้นเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันอ่ะเออตัวนี้แหละลองลองดูว่ามันจะโอเคไหม
เอาตัวนี้แหละ ตัวที่เห็นในคลิปแหละ
อืมคราวนี้
ไม่ใช่ตัวที่วางอยู่ในคลิปตัวที่ผมจะไปทำมันแหละ
เออ
ผมเอาไปทำมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้พัน
เออคราวนี้ก็เดี๋ยวจะมาพัน
วันนี้จะมาใช้อาจารย์พันฮะ
<laughs> อ่ะเริ่มก่อนเลย
เริ่มเลยคือลวดจากลวดนะครับลวดนี่คือเอาเบอร์อะไรเนี่ย
เอ่ออันนี้เบอร์เบอร์เบอร์ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอันนี้ใช้เบอร์ยี่สิบสามอันนี้คือ
อืม อันนี้เบอร์ยี่สิบ
เบอร์ยี่สิบ
เราใช้เบอร์ยี่สิบสามแล้วกัน
อ่า
เออเราเราจะไปเอาโวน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 
นี่ เอาวนใช่ไหมจะเอาวนว่ากันนะเอา
โวนอ่าแล้วก็ เริ่มก่อน ขดลวดแรก
นี่นะนี่ผมเจาะรูไว้นะ
เออ อืม
มีรูลอดเห็นไหมเส้นเส้นลวดเห็นไหม
อืม อืม
ว่าลอดลงไปในรูโผล่มาทางนี้
อ่าโผล่มาทางนี้เพื่อเอาไปใช้งานเออเพื่อใช้งานก็เริ่ม
อ่า เอาไปใช้งาน
คราวนี้การพันพันตอนแรกนี่เราก็ต้องเริ่มก่อนมันจะมีร่องของมันอยู่ก็วางไปก่อนเลยปุ๊บ
พัน
เราจะกะสักเท่าไหร่ดีล่ะเริ่มจากขดแรกก่อนเนี้ยเอา
เอาให้ได้แปดสิบรอบแล้ว
ถ้าแปดสิบรอบอ่ะเราก็พันแปดสิบรอบเรียง เรียงตัวขดเนี่ยเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ละ
ฮะ
นี่แบบนี้ไม่ได้แล้วต้องกดลงไป กดให้เรียบ
กดให้เรียบ
อืมกดให้เรียบเออเออเนี่ยเนี่ยกดให้เรียบ กดให้เรียบแบบนี้ อย่างนี้แล้วก็เคลียร์สายไป เคลียร์สายให้เคลียร์สายให้แน่น อ่ากดให้เรียบนี่เราก็จำไว้ว่ากี่รอบละหนึ่งแล้วนะ หนึ่งแล้วอ่ะเราก็ว่าไปอ่ะ อ่าสอง อ่าสาม อ่า
สามเหรอผมนับเป็นสี่
สี่ เออห้าแล้วห้าแล้วห้า ห้า ดึงใหม่ปึ๊บ อ่าว่าไปหก เจ็ด แปด เก้า อ่า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า หกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบน่าจะได้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบรอบ
ครับเอาเลขคู่
เออเออน่าคือน่าจะนะ
น่าจะ
อ่านี่ยี่สิบนะ
อันนี้มีแปดร่องสี่สี่ร่อง
ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อันนี้ จะบอกเทคนิคให้อย่าง
สามสิบเลย
คือ สามสิบละจำไว้สามสิบนะ พยายามพันค่อนๆมาทางหัวเนี่ยไว้
เพื่อ
ให้มันรับสนามแม่เหล็กได้เยอะๆเออค่อนๆมาทางข้างนอกไว้
อ๋อ อ๋อตรงนี้นะต้องให้มันค่อนมา
เออ เออเออ
ทางนี้
ทางนี้ให้มัน
ให้มันปูดมาทางนี้บ้างกันเถอะ
เออปูดมาทางนี้ให้เยอะไว้
อ๋อ
แล้วมันจะได้ ถ้าเท่าไหร่นะสามสิบ
อ๋อมาถามผมจะจำได้ไหมนะ
สาม เอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า นี่เจ็ดสิบไปแล้ว
ขดลวดมันพันกัน
อ่า นี่เจ็ดสิบไปแล้ว มองมองดูได้เป็นร้อยนะ
จริงเหรอ่ะ
เออ นี่เจ็ดสิบไปแล้ว เพราะมันยังไม่ถึงครึ่งการแบ่งกลางเลย
อ่า
อ่า นี่เจ็ดสิบแล้วเจ็ด เอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ เฮ้ย แปดสิบแล้วอ่ะ
เต็มแล้วเหรอ
ยังไม่เต็มเลย ยังเหลือตั้งเยอะ
โอ้โห
อ่า พอเสร็จแล้วทำไง
ตาย
บีบก่อน อ่าอ่า
ต้องบีบก่อน
บีบให้แน่นก่อนอ่า
บีบให้แน่นก่อน
บีบให้แน่นก่อน บีบตัวขั้วนะให้แน่น อ่า เนี่ย แปดสิบแล้ว จะเอาร้อยไหม
อ่าเอาร้อยก็ดีแล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะแปดสิบเหรอ
เออ แปดสิบ แปดสิบแล้ว
เอาร้อยเอาร้อย
แปดสิบแล้ว แปดสิบแล้ว แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสิบเก้า อ่ะ วิธีนะครับ หนึ่งร้อย พอครบหนึ่งร้อยเนี่ยปั๊บ รอบมันมาตกอยู่ที่ข้างล่างพอดี
อ่ะเมื่อกี้เริ่มจากข้างล่าง
เออ เริ่มจากข้างล่างมันก็จะชนหนึ่งร้อยพอดี
อ่า
อ่ะ เราบีบๆไว้นะ บีบๆให้แน่นนะ แล้ววิธีเริ่มนะ คือ คือวิธีเริ่มนะ ก็พาดข้างบนอย่างนี้เลย พาดสวนไป อันนี้จะพันย้อนกลับอ่ะ อ่า
อ๋อ
เห็นไหม แต่สายอย่างนี้มันพันลำบาก เห็นไหม
อืม
สาย สายมันโก่งเงี้ย คือมันพันลำบาก เราก็หาที่เกี่ยวไว้สักอัน นี่เกี่ยวไว้
ไหนไม่เกี่ยวตรงไหนวะ
เกี่ยวข้างล่างนี่ไง เห็นไหม
ไหนไหน
นี่นี่เห็นไหมเกี่ยวใส่ข้างล่างนี่
อ๋อมัน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเกี่ยวข้างล่างเลยเห็นไหม
เอาไหม อ๋อเกี่ยวดิ
อ่า เกี่ยวไว้ฟึบปึ๊บ คราวนี้พันย้อนกลับ
อ๋อ พันย้อนกลับ
อ่า เอาเมื่อกี้เราวาดที่หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
เราก็พันอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยเหมือนกัน
อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็ต่อไปก็กลับ กลับรอบ
เมื่อกี้เมื่อกี้ทวนเข็มเหรอ
อ่าครับผมทวนเข็มนาฬิกา
มันเกี่ยวต่อไปรอบต่อไปก็เป็น
ตามเข็มนาฬิกาเออแล้วก็พันกลับไปจนครบ
ตามเข็มนาฬิกา จนครบ
เออ จนครบ แล้วเดี๋ยวพอครบแล้วเดี๋ยวก็จะมาลองไฟกันว่าออกเยอะออกน้อยแค่ไหน
อ้าวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้อันนี้ไว้ก่อน
เออ อืม
อยากให้เช็ค แม่เหล็กตรงนี้ให้หน่อย
อ๋อแม่เหล็กตัวนี้เหรอ
ขั้วแม่เหล็กมันอะมันเป็นยังไง
ขั้วแม่เหล็กนี้มันก็จะ
รู้สึกมันจะไม่ใช่เนื้อเดียวกันเหมือนในตัวในคลิปนะ
ใช่ใช่ มันจะไม่ใช่เนื้อเดียวกัน มันจะถูกแบ่ง เดี๋ยวผมขอวางนี่ก่อนแล้วกัน
อ่า
อ่า นี่ มัน มันจะถูกแบ่งกัน นี่เป็นตัวในแม่เหล็ก นะครับ มีทั้งหมดสี่อัน ใช่ไหม
อืม
สี่อัน บางคนคิดว่าอันนี้เป็นเหนือ เป็นเหนือ นี่เป็นใต้ เป็นใต้
อืม
ไม่ใช่ คือในตัวแม่เหล็กของมัน ในแกน ในแกนสตาร์ท มันจะถูกแบ่งกันครับ อันเนี้ย กดไม่ลงเลย เห็นไหมครับ
คือผัก
ผลัก มันผลักออกเห็นไหมแต่อันนี้ปั๊บ
อืม
กลับข้างในอันเดียวกัน นี่ อ่ะ มันดูดปึ๊กเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ๊บ นี่ คือมันดูด แล้วพอเราเลื่อนมานี้ปั๊บ
อืม
มันจะผลัก เนี่ยเห็นไหมเออ
มันผักในก้อนเดียวกันนี่นะไอ้นี่
เออ ในก้อนเดียว
นี่แผ่นเดียวกันนี่นะ
ใช่ แผ่นเดียวกัน
ไอ้หนึ่งสองสามสี่
เออ
มีทั้งมันเป็นเหมือนเสี้ยวครึ่งวงกลมอะนะไม่ใช่ครึ่งกับเสี้ยววงกลมอะ
ใช่ จากเขา จากคราวนี้ที่ว่าเราคิดว่ามีสี่ขั้ว
เออ
มันมีแปดขั้วแล้ว
กลายเป็นแปดขั้วแทน
เออกลายเป็นกลายกลายแปดขั้วแล้ว
อืม
การตัดมันก็จะถี่ถี่ขึ้นอีก
ถี่ขึ้น
เออ ถี่ขึ้นอีก ตัดขั้วเหนือขั้วใต้ถัดได้ถี่ขึ้นอีก
อืม
ก็แต่ผลจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน จะเหมือนตัวพระเอกเราไหม ค่อยว่ากันอีกที
<laughs> โอเคเดี๋ยวพันจบค่อยมาบันทึกต่อ
เออ
โอเค อ้าว
สี่ยี่
เข้าสู่ขดสุดท้าย
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ของการพันเจเนเรเตอร์
สามเอ็ดสามสอง
พัดลมปั่นไฟ
สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก เจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด สอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสิบห้า อ้าวพักพักก่อน
โอ้โหเหนื่อยเมื่อยนิ้วเลย
ไม่บีบก่อน บีบให้แน่น
บีบบีบให้แน่นก่อน
บีบให้แน่นก่อน
มีทั้งหมดแปดขดใช่ไหม
อืม
แปดร่องซี่ส
ห้าสิบห้า
เตเตอร์นี่นะ
ห้าสิบห้านะอ่ะ ห้าสิบ หก ห้าสิบเจ็ด แปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด สิบ เจ็ดสิบแล้วนะ จำไว้ด้วย
ฮะ
เจ็ดสิบ
แล้วเมื่อกี้นับถูกบอกก่อนที่จะเริ่มอ่ะ
เออถูกถูกถูกกว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้าผิดถ้าไฟมันไม่ออกเราก็รู้ไงเท่าไหร่เจ็ดสิบนะเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบ สองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ ห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ เอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหก เจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบ สามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหก เจ็ด เก้าสิบแปด เก้าเก้าสิบเก้าแล้วก็แปดสิบใช่ไหม
หนึ่งร้อยโอ้โห
อ๋อ แล้ว
แทบตาย
ตาย แก้มตายนะกู
ถูกหรือเปล่าวะตอนรับตอนนั้นอะ
ก็นะอันอันเมื่อกี้ถูก
ก่อนก่อนนั้นอะ
ก่อนหน้านั้นไม่รู้
อ้าว
อันนี้ปัญหาคือ
ก่อนเพราะหนูนั่งฟังอยู่
เท่ากันปะวะ อ้าว ทำไงจบเนี้ยตอนจบเนี้ย
ตัดสายเลย
ตัดสายเลย
อ่าตัดสายแล้วก็พยายามร้อยมาให้ได้เดี๋ยวหาอะไรมาตัดสายก่อน
อ่า
อ่าหาอะไรตัดสายเลย
เอาสายแล้วต้องเชื่อมเชื่อมไปที่แกนนี่นะ
เอ่อเชื่อมที่แกนก็ได้เอาสายแรกของเราเริ่มต้นเนี่ยมาเชื่อมติดไว้ที่แกนเลยก็ได้
อ่าแล้วสายไหนจะใช้กันเนี่ยนะ
เออ อ่าติดไปติดไปที่ที่ตัวแกนนี้
สายนี้มันต้องไปใช้ไม่ใช่เหรอจบแล้วทำไง
รอด
ปลายมันรอด
อืมรอดรูสองรูเลย
อ่าเออในคลิปมันไม่ให้รอดเนี่ยนี่
จะรอดก็ได้ไม่รอดเราไปเชื่อมข้างนอกก็ได้
อ๋อ
เออถ้าอยากเชื่อมก็เชื่อมข้างนอกก็ได้
อืม เหนื่อยแล้วว่างั้นเถอะ
เหนื่อยไม่ได้ <laughs> เมื่อยหมด
<laughs> พันไปแปดรอบรอบละร้อยแปดร้อยรอบ เจ็บตาย ยิ่งกว่าวิ่งก็ขึ้นภูเขาอีกอะ
โหยากมากเลย ทรมานแล้วกันอันนี้
อืม จะให้มันมาโผล่ตรงรูที่เจาะไว้นะ มันจะรอดได้ป่าวะ
มันจะมาหรือเปล่าเนี่ย มันจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ตัดทิ้งไปเลย
จะได้มัน
อืม เออ อ่า
อืม
ฟันดีไว้ใช้ฟันดัด
งอ งองอก่อนงองอ งอก่อนงอก่อน
เขามีแต่ดัดฟันนี่ใช้ฟันดัดลวด
ออกมาลูกออกมาลูกนะ เอาแล้วออกแล้วครับออกมาแล
จะโอเคร้อด
วออกออกมาแล้ว
อ่าต้องดัดลวดให้โค้งๆให้พอดีลอดลงมาโผล่ตรงรูที่เจาะไว้นี่นะ
อืม เออ ใจเย็นอาทิตย์อ่าโอเคฟับ
ออกแบบเองนะ นี่ผมให้ให้ช่างทำตามที่ อาจารย์บอกทุกอย่างเลย
อืม
ว่าเจาะรู ให้ลวดลอดออกมาได้
อืมฮึ
นี่ลวดนี่ไม่ต้องอาบอะไรเลยนะ น้ำยาน้ำยา
ก็ ก็อาบได้ก็ดีแต่ว่าเราแค่มาลองเทสกันดูก่อนว่างั้นเถอะ
เออ เออแล้วจะอาบไหมเนี่ย
อ่า ก็
ไปอาบตอนไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบทีหลังได้ไม่เป็นไรเออ อันนี้ประกบกันดู
อ่านะฮะเนี่ยมันมีสองส่วน อ่า จะเอาประกบกันว่างั้นเถอะ
เออเอาประกบกันดูโอ้โหแม่งลำบากเว้ย
อ่า นี่ไม่ลำบากอะไรเขาทำพอดีเป๊ะเออ
มันพอดียังไงวะเนี่ย
แล้วผมเอียงทำไมวะเนี่ยเออ
มันพอดียังไงวะเนี่ย พอดีจริงเปล่าวะ
พอดีจริง แล้วผมออกมาได้ไง
เออรู้แล้วว่าว่าพอดีจริงอ่ะแต่ว่าทำไมมันดูขนาดนี้วะมัน มันผ่านอะไรไม่ได้ดิเดี๋ยวแค่นี้มัน หรืองงชีวิตอะไรอยู่สักอย่าง
อ๋อมันมีลวดขึ้นมาเพิ่มอีกเหรอ
เออมันมีลวดขึ้นมาเพิ่มไง อื้อหือบันไลแล้ว
มันไหล
ไม่ใช่บันไลธรรมดาบันไลสักด้วย ลองแม่งเงี้ยแหละข้างเดียวแหละ
ทำไมมันเข้าไม่ได้
เออลองข้างเดียวก่อนนี่แหละ
นะโมนะโม
อ่า ลองข้างเดียวนี่แหละมา
อ่าลองวนกันเลย
อ่า
เอ้า
แล้วทำไมมันถึงใส่ไม่ได้
อ่าต่อมิเตอร์
ก่อนนะก่อนนะก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มันมีลวดเพิ่มขึ้นมาต้อง ใช้ความคิดหน่อย อ้าว จะทำอะไรเดี๋ยว
ถ่ายช่วงนี้ก็พอมั้งเอาให้เห็นจ้าๆเลยอ่ะ
จะจะจะหมุนอ่ะหมุนก่อนหมุนหมุนเลย
เออจะหมุนจะหมุนจะหมุนโอ้ย
อ่าหมุนอย่างนี้นะโอ้โห
สายพันสายพันสายพันถ่ายช่วงนี้เลยจ้าจ้า
อ่ะหมุนเลยหมุนหมุนหมุนยังไง หมุนลองใช่ไหม
อ่าหมุนลองเฉยหมุนลองเฉย
ไม่ค่อยลื่นนะ
ไม่ค่อยลื่นไม่ค่อยลื่น
เพราะว่ามันไม่ใช่แม่เหล็กเนื้อเดียวกัน
อ่าแต่ว่ามันใหญ่กว่ามันต้องมีนั่นมากกว่านี่เลยเอาแค่เฉพาะตัวเลขให้เห็นเห็นกันไปเลยครับเอาเลยนะ จะเริ่มมานะหมุนอยู่นะ
อ่ะหมุน หมุนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าว
สี่สิบเก้าโวลต์เหรอ
อ่าฮะ
เฮ้ยเวอร์นะเจ็ดสิบโวลต์เป็นไปได้เหรอ
อ่า
เฮ้ย
มันหนืดไง มันหนืดเออมันหนืดแรงตัดแม่เหล็กมันถี่
มันเหนื่อย สี่สิบเก้า
เห็นไหม
สี่สิบหก
อ่า
เอาตัวสูงสุดมันใช่ไหม
อ่าเราก็ลองมาหารดูอ่ะเอ้า
อุ้ยร้อยกว่าโวลต์นี่คือเวอร์นะ
เอ้าเนี่ยเอ้า
<laughs> เออ
หมุนรอบตัวเนี่ยเอ้าเนี่ยเอ้า
สี่สิบถ้าลมมาแรงห้าสิบ
อือหือ
ห้าสิบกว่า
อ่าฮะ
ห้าสิบเก้า
อ่าเห็นไหม
ห้าสิบหก
อ่าเห็นไหม
เออ เชื่อได้ป่าวะเนี่ย
มันความมั่นใจมันเยอะไปป่ะวะ
<laughs> มันเยอะไปป่าวะ
เออ
แล้วจะหมุนยังไงอารมณ์ที่ไหนหมุนเนี่ย
คือมิเตอร์กูรวนมั้ยเนี่ย
<laughs>
ไหนเนี่ยเนี่ยเราลองลองลองดูอื่นไหม โอ้ย รวนกว่า
ที่รัก
เออถ้าอย่างเงี้ยน่าเชื่อ เออ ถ้าสักยี่สิบอย่างเงี้ยเออพอเชื่อไอ้เมื่อ
มันก็มีเลขสี่สิบกว่าขึ้นอยู่เหมือนกันนะ สี่สิบสองอ่ะ
เออนะ เห็นไหมดูดูดูตัวเลข เอออย่างเงี้ยพอมีสิทธิ์ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปลองอารมณ์จริง
ค่อยลอง
ตา
เออ
ลงจริง
เรื่องลือตาเรื่อง
ลองจริงนี่ขนาดใส่เอาหูแต่หนืดมากเลย
ต้องหาต้องไปอารมณ์ทะเลหรือเปล่า
เล่า
แต่ว่าเรื่องโวนแหละโวนโวนได้ใจเออ แต่มันหนืดเหลือเกินมันทรมานอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
โคตรหนืด เออทรมานต้องหาใบใหญ่อะ
เออต้องหาใบใหญ่มาใส่อะเนี่ย แต่ว่าก็ใช้ได้นี่เป็นหลักการทำเจน
อืม
เออแค่หมุนแค่นี้ไฟก็ออกแล้ว อ่ะ
อืม
โอเคเดี๋ยวค่อยผมประกบให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปดูคลิปต่อไปแล้วกันนะ
โอเค อ้าวประกอบเสร็จแล้ว ลองหมุนสิกี่โวลต์กันแน่ ฮะ ยี่สิบยี่สิบขวาสิบหกสิบ
เออนั่นแหละ
ไอ้เจ้า อ๋อ
อ่า ประมาณเนี้ยเต็มที่ก็ได้เท่าไหร่มันเมื่อยมันมัน
ขออีกที โอ้โหร้อยกว่าโวลต์ก็เป็นไปได้
บ้ามันถึงที่ไหนอะ
ห้าสิบแปด
เออ
สี่สิบขึ้นแน่
เออ ตีสิบขึ้นแน่เห็นไหม ก็แค่นี้พันเจนเลย
ปัญหาไม่ใช่ไอ้พันโอเค
เอนี่ด้วย
แต่ปัญหาคือว่า
ไม่รู้นะไม่จับบทคะบทด้วยเลย
จะเอาอะไรมาหมุนมัน
<laughs>
<laughs> ใบมัน
แรงอะ
เออแรงลม
มันมันมันสุดยอดมันมันหนักมันหนืดมากไง
มันเหนื่อยเลย
มันหนืดมากหนืดจริง
อืม โอ้โหสุดยอดเลย ปัญหาต่อไปก็คือเรื่องของใบแหละ
เอาอะไรหมุนมัน
เอาอะไรหมุนมัน
อืมแค่นั้น
ใบต้องต้องใหญ่ขนาดไหน
อืมฮอดหัวข้อ
รู้แล้วแหละว่า เอ่อโวลต์เนี่ยได้แน่ อะไรเนี่ยชุดสตาร์ท
โหแต่แข็งจริงเนี่ยเนี่ย
ของมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
เนี่ย
มันแข็งตั้งแต่ยังไม่พันแล้ว
<laughs> โอเคไฟออกแต่แต่ไม่ลื่นเหมือนพระเอกของเรา
โอเค เออไฟออกจริงแต่
เดี๋ยวควานหาตัวอื่นให้ลื่นต่อไป
<laughs> โอเคสรุปแล้ว สอนวิธีพันใช่ไหม
อืมดอยที่พันไป
เออแต่ว่าไอ้ตัวนี้ ไม่รู้จะ หมุนได้จริงหรือเปล่า
อืมมันหนืดมาก
<laughs> เหนื่อยมาก
แต่ม้วนมันก็สะใจเหมือนกัน
เออ
ดูหมุนแค่นี้หยุดเลย
อ๋อ
แต่ม้วนก็ สามสิบ ขึ้นแน่นอน
อืม
แต่ขอให้ขอให้มันหมุนนะ
อืม